เมื่อสามพี่น้องทรายได้รับการแนะนำกาอาระก็ดุว่าคันคุโร่ที่ทำร้ายเด็กๆ กาอาระขอโทษซาสึเกะสำหรับพฤติกรรมของคันคุโร่ทั้ง3คนเป็นนินจาจากซุนางาคุเระและมาที่นี่ในโคโนฮะเพื่อสอบจูนิน อีกทีมเฝ้าดูอย่างเร้นลับจากต้นไม้ไกลๆ โฮคาเงะรุ่นที่3ขอให้คาคาชิ อาซึบะ และคุเรไนก้าวมาข้างหน้าเพื่อแนะนำเกะนินที่พวกเขาเชื่อว่าเหมาะสมที่จะสอบจูนิน อิรุกะคิดว่ามือใหม่ต้องการเวลามากกว่านี้ และไม่มีทางจะแนะนำพวกนั้นได้ อย่างไรก็ตามโจนินทั้ง3แนะนำนักเรียนของพวกเขาซึ่งทำให้อิรุกะตกใจอย่างมาก อิรุกะท้าทายการตัดสินใจนี้เพราะเชื่อว่านารูโตะและคนอื่นๆยังไม่พร้อมสำหรับการสอบ อย่างไรก็ตามพวกเขายืนหยัดในการตัดสินใจและโฮคังเงะก็เห็นด้วย แต่หลังจากที่คาคาชิเตือนอิรุกะแล้ว พวกเขาไม่ใช่นักเรียนของอิรุกะอีกต่อไป แต่เป็นนินจาภายใต้คำสั่งของเขา เช้าวันต่อมาคาคาชิมอบแบบฟอร์มการสมัครสอบจูนินให้กับทีม 7 ทั้งซาสึเกะและนารูโตะยอมรับ แต่ซากุระยังคงลังเล ต่อมาทั้ง3คนในทีม 7 ถูกโจมตีโดยนินจาลึกลับจากหมู่บ้านอื่น โมเอกิถูกจับโดยนินจาลึกลับ และถูกมัดและปิดปากด้วยผ้า ในที่สุดนารูโตะก็ช่วยเธอไว้ แต่นินจาลึกลับก็หนีไปได้ ซากุระถูกเกนจุสึจับตัวไป แต่ก็คิดออกอย่างรวดเร็ว ถึงกระนั้นเธอก็ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับการสอบ ซาสึเกะเอาชนะนินจาได้อย่างง่ายดายโดยบอกให้เขาอยู่ห่างจากโคโนฮะงาคุเระ นินจาถูกเปิดเผยว่าเป็นอิรุกะที่ปลอมตัวมา เขารายงานกลับไปที่คาคาชิเพื่อยืนยันว่าทุกคนผ่านการทดสอบของเขา ภายในโรงเรียนมีการลงทะเบียนสำหรับการสอบ แต่มีนินจา2คนที่เตือนเกะนินทั้งหมดเกี่ยวกับการสอบ การทะเลาะวิวาทเกือบจะเกิดขึ้น แต่ร็อกลีก้าวเข้ามาและทำให้สถานการณ์คลี่คลาย ซึ่งทำให้ซาสึเกะประหลาดใจ หลังจากนั้นร็อกลีก็ไล่ตามซาสึเกะและท้าทายให้มาดวลกัน แล้วตอนนี้ก็จบลง